เพียงก้าวแรกที่มาถึงก็รู้สึกถึงความเป็นมิตร เมื่อได้รับการต้อนรับอันแสนอบอุ่นของบทกวีของพี่นรินทร์เอกศิลป์ คนบ้านม้าพบรักปักอุรา นัดเธอมาพบกันวัน12 ทุ่งทับน้ำกุมภามาจำรอง ร่วมเป็นคลองสองตำบลกลมเกลียวกัน ท่วงทำนองน้ำเสียงบ่งบอกถึงความเป็นกวีพื้นบ้านมีเอกลักษณ์วัฒนธรรมที่ภาคภูมิใจ เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนชุมชนทับน้ำแห่งนี้ พี่อ้วนหรือนายกอ้วนกฤตภพเฉื่อยฉ่ำ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทับน้ำ ผู้มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาแก้ไขปัญหาวิกฤตภัยแล้งของชาวบ้าน และชุมชนในพื้นที่ตำบลทับน้ำ และตำบลบ้านม้า อำเภอบางประหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เล่าให้ฟังว่า
ทีนี้ผมเริ่มต้นอย่างนี้นะหลังจากที่เราบริหารจัดการน้ำได้ยั่งยืนแล้วเนี่ยนะก็เกิดพืชพันธุ์ในอาหารผู้คนการประกอบอาชีพทั้งหลายเนี่ยนะก็เกิดขึ้นฉะนั้นเนี่ยนโยบายส่วนหนึ่งเลยคือที่เราผลักดันมานะเป็นนโยบายของอบต.ทำน้ำเนี่ยสร้างเมืองสีเขียวแหล่งผลิตอาหารปลอดภัยส่งเสริมการท่องเที่ยว ฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้เรากำลังเดินมาเมื่อผลลัพธ์มันออกเนี่ยเราจะทำยังไงจะส่งเสริม ประชาพี่น้องประชาชนยังไงในด้านของเศรษฐกิจฐานรากนะครับแล้วก็ตามนโยบายฉะนั้นเองเลย ทางจุฬามาร่วมกับอบต.ทำน้ำเข้ามาพอดีเลยที่เราช่วยกันทำมานะครับมันถึงมาวันนี้ได้ครับ คือทั้งองค์ความรู้คือแหล่งมหาลัยเนี่ยความรู้ในมหาลัยเนี่ยจริงๆเขามีเยอะนะ เราก็โชคดีมีหลายๆมหาลัยมาช่วยเราเรียกว่าองค์ความรู้สู่ชุมชนออกมารั้วมหาลัยนั้นสิ่งเนี้ยมันเขาจะทำมหาลัยองค์ความรู้จะมาเติมเราครับเรื่องบางเรื่องเราไม่รู้ด้านวิชาการด้านนู้นด้านนี้เราไม่รู้ ฉะนั้นเมื่อสองฝ่ายเนี่ยมาผนึกกันเนี่ยผมว่ามันจะนำพาบ้านเมืองนำพาพี่น้องประชาชนไปได้ดี
ด้านดร.วีรศักดิ์เครือเทพ นักวิชาการคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผู้จัดทำโครงการวิจัยเพื่อพัฒนาระบบบริหารจัดเก็บรายได้ท้องถิ่น ผู้มีบทบาทสำคัญในเรื่องของการศึกษา พัฒนาองค์ความรู้ให้กับท้องถิ่นมายาวนาน มองภาพถึงการพัฒนาท้องถิ่นที่นี่ว่า
คือถ้าเราทำตลาดชุมชนแบบเดิมๆเนี่ยมันก็ได้ผลระดับหนึ่งนะ
ตามแนวการของ พระราชาและก็โคกของนาโมเดล
คือทำให้ผลิตทำให้ขายซื้อขายแลกเปลี่ยนสร้างรายได้
จุดหนึ่งนะครับที่จะพาเยี่ยมชมนะครับ
ได้ใช่ไหมแต่มันก็จะหมุนเวียนจำกัดแค่ในชุมชนถ้าพูดง่ายๆคือเม็ดเงินหมุนเวียนมันไม่เยอะ
ชุมชนจักสานไทยโบราณนะครับ ก็ ส่วนทับน้ำของเราทับน้ำนะครับจะมีเอกลักษณ์นะครับในเรื่องของ
เราก็เลยมองว่า เรามีเทคโนโลยีพวกนี้อยู่เยอะแล้วในปัจจุบันผู้คนคุ้นเคยพวก
เครื่องมือที่ใช้เครื่องจักสาน
LINE พวก Facebook อย่างเงี้ยนะครับ
ที่ทำจากไม้ไผ่ นะครับ
เราก็เลยเอาตรงนี้เข้ามาเชื่อมเพื่อให้สินค้าในชุมชนเนี่ย
เครื่องจักสานไทยโบราณนะครับ ก็ไปเยี่ยมชมดูนะครับว่า
มันเปิดตัวออกไปสู่ภายนอกได้แต่ถ้าเราใช้แบบเดิมๆมันไม่พอ
เอกลักษณ์หรือว่า เจ้าของ ก็คือ
เราก็เลยทำตลาดออนไลน์ใส่คอนเทนต์ใส่เนื้อหาเข้าไปนะครับ
ท่านพยอมเกตรัศมีนะครับ ผู้ดูแลตรงจุดนั้นนะครับ
แล้วก็ทำให้การขายเนี่ยของ
จุดต่อมานะครับ
กลุ่มอาชีพต่างๆเนี่ยมันดีขึ้น
ก็จะเป็นไร่นาเฮาส์นะครับ
อันนี้เราเห็นการเปลี่ยนแปลง
ก็
ถ้าใครมีเวลานะครับ 12 กุมภาเนี่ยเรียนเชิญเลยนะครับ
ประกอบด้วย 2 ส่วนด้วยกันนะครับ ไร่นามีชาบูด้วยปิ้งย่างด้วย
แล้วหลังจากนั้นก็ยังมาได้เรื่อยๆเพราะว่าแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนเราเนี่ยมีหลายแห่ง
จุดต่อมานะครับ ก็จะสักการะนะครับ
นะครับ ใครอยากจะมาชิมมาพักผ่อน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดทุ่งแหย่จุฬา
มาดูวิถีชีวิตชุมชน
ที่ ตั้งอยู่นะครับ
การผลิตแบบชุมชนเชิญที่นี่เลยที่ทับน้ำมีครบทุกอย่างนะครับ
พระอาจารย์สุรพลธีระปัญโยนะครับท่านเจ้าอาวาส
ใครที่บอกว่าเอ๊ะชุมชนชนบทจะมีอะไรไม่มีอะไรหรอกมีแต่ทุ่งนาท้องนา
ก็ต้อนรับ ที่นั่น
นี่แหละครับวิว100 ล้านอยู่ที่นี่
เพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเรื่อง
แล้วท่านจะได้เห็นการพัฒนาสมัยใหม่ที่เข้ากับวิถีธรรมชาติได้เป็นอย่างดีอยู่ที่นี่แหละครับที่ทับน้ำ
ของแพทย์ ซึ่งจะมีภาพศักดิ์สิทธิ์ ของวัดทุ่งใหญ่นะครับ
ยังไงเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
บรรยากาศธรรมชาติที่สวยงาม ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิตแบบดั้งเดิม โดยชุมชนต่อยอด นำสินค้าท่องเที่ยวที่ผูกโยงกับวิถีไทย นำไปสู่ความยั่งยืนของเศรษฐกิจทางการท่องเที่ยว เป็นการเปิดมุมมองแห่งการท่องเที่ยว ที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์อันเป็นเอกลักษณ์ท้องถิ่นที่สัมผัสได้กับเส้นทางท่องเที่ยวชุมชน 6 จุดเช็คอินที่สำคัญ ไร่ลุงเชิดหรืออาจารย์บุญเชิดแจ้งใจ ปราชญ์ชาวบ้านทับน้ำ นับได้ว่าได้สัมผัสรับรู้ เรื่องราวเกษตรตามแนวทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดล ดูเกษตรผสมผสาน ผักสวนครัว ไม้ยืนต้น การทำปุ๋ยหมักและการเรียนรู้ด้านการจัดการน้ำ การขุดคลองไส้ไก่ การเพาะเลี้ยงแคนตัส กลุ่มจักสานไทยโบราณบ้านม้า การจักสานของชาวบ้านม้ามีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ยุคกรุงศรีอยุธยา เริ่มต้นจากการทำอุปกรณ์หาปลาเลี้ยงชีพ ด้วยสภาพภูมิประเทศที่เป็นที่ราบลุ่มน้ำ มีหวายขึ้นอยู่ริมคลอง จึงนำมาประยุกต์ผูกเข้ากับการสานไม้ไผ่ ถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้ผลิตภัณฑ์มีความสวยงาม ประณีต คงทนแข็งแรง ด้วยฝีมือคุณค่าดั้งเดิม ร่วมกันสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น ฝึกฝีมือด้านการจักสานต้องมาที่นี่ค่ะ ไร่ทิพย์เปิ่นเจ ดูนาชาบูคาเฟ่ พบกับบรรยากาศตื่นตาตื่นใจสไตล์แคมปิ้ง นั่งชิลแบบส่วนตัว ครอบครัว ผองเพื่อน หรือจะมาพักแบบค้างคืนก็มีบริการบ้านพักหลักร้อย วิวหลักล้าน กางเต็นท์รับลม วิวคะนาเย็นสบาย สวนไผ่ ทุ่งนาสีเขียวขจี เหมาะกับสายธรรมชาติยิ่งนัก ไหว้พระขอพรหลวงพ่อวัดผึ่งแดด พระสุรพลจิระเปโม เจ้าอาวาสวัดผึ่งแดด พระนักพัฒนา ชุมชนคุณธรรมต้นแบบวัดผึ่งแดด ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านและในอนาคต ทางวัดผึ่งแดดจะสร้างสรรค์พิพิธภัณฑ์ศูนย์การเรียนรู้ชุมชน และศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง ไร่รักสงบนายโอภาสมุ่งแซ่กลาง หมอดินอาสาตำบลบ้านม้าอำเภอบางปะหัน ไร่รักสงบใช้พื้นที่เพียง3งานในการทำเกษตรผสมผสานที่เต็มไปด้วยอรรถประโยชน์ เพื่อการบริโภค ทั้งแปลงผักปลอดสาร พืชสมุนไพร ไม้ยืนต้น เช่นอ้อย สะเดา เลี้ยงเป็ด ห่าน กบ และปลา การเผาถ่านและสกัดน้ำส้มควันไม้ เป็นการเกษตรแบบประณีตที่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคเป็นหลัก สามารถศึกษาดูงานด้านเกษตรปลอดสารได้ที่ไร่รักสงบค่ะ ภูเจ้าเอยถ่ายรูปชิมกาแฟชิคชิคสำหรับคอกาแฟผู้ชื่นชอบบรรยากาศธรรมชาติแห่งท้องทุ่ง นั่งเพลินๆต้องมาที่นี่ภูเจ้าเอยคาเฟ่ธรรมชาติที่เหมาะสำหรับการนั่งชิลๆชมน้ำพุกังหันน้ำ ดูเพลินตาสำหรับน้องๆเด็กๆจะได้มาสัมผัสกับไดโนเสาร์น่ารัก รายล้อมด้วยต้นไม้และวัสดุตกแต่งก็เป็นธรรมชาติสุดๆถ้ามาแล้วจะต้องร้องว้าวกันทุกคนค่ะ ได้มาท่องเที่ยววันนี้ต้องบอกว่าสนุกมากๆ ชุมชนที่นี่มีกิจกรรมดีๆให้ได้เรียนรู้เยอะมาก แถมผู้คนที่นี่ก็น่ารัก ยิ้มแย้มเป็นกันเอง ทำให้ได้สัมผัสถึงมนต์เสน่ห์ วิถีชีวิต 2 ตำบลถิ่นประวัติศาสตร์ อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อยากมาสัมผัสกับวิถีท้องทุ่ง จะมาเดี่ยวมาคู่มาเป็นครอบครัว หรือเที่ยวเป็นแก๊งเพื่อน ที่นี่พร้อมเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยรอยยิ้มและความจริงใจ สไตล์พบรักที่บ้านม้า รอเธอมาที่ทับน้ำ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถท่องเที่ยวได้ทุกฤดูกาล ติดต่อมาได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลทับน้ำ อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ยินดีต้อนรับทุกวัน ถ้าได้มาเยือนสักครั้ง รับรองจะต้องมนต์เสน่ห์ คนบางประหันแน่นอนค่ะ